มีเขียดมีกบค่ะ
อิหยังนี่ มีกบ
ถุงละ100แมงจีนูนกับถุงละ100 ค่ะ
แมงจีนูนก็มี
แมงจีนูนไข่ปลาแดกกับปุกละ 50อึ่งกับถุงละ100ค่ะถุงละครึ่งกิโลค่ะถูกค่ะอึ่งไข่โลละ350อันนี้ถุงละ100โลละ200ค่ะ
ปลาแดก เออ นี่ ทางเข้าตลาดลานดอกจาน
จ้าอยู่หน้าพ่อตากสินค่ะ
หน้าพ่อตากสินมา
มาทุกมื้อ
พ้อก็อุดหนุนเพิ่นได้เลยครับเด้อ
โดยตรงเด้อจ้า
แมงจีนูนเนาะ แมงจีนูนไข่ๆเด้นี่เนาะ
ไข่จ้ะไข่
โอ้ แมงจีนูนไข่ๆคันมาพ้อก็อุดหนุนเพิ่นเด้อครับพี่น้องเด้อ
ถ้าเว้าถูกใจก็ลดแลกแจกแถมได้ค่ะ
นั่นคันว่าถูกใจลดแลกแจกแถม
คุยถามได้ค่ะ
<laughs> ตลาดลานดอกจาน มาขายคู่มื้อ
มาขายทุกมื้อจ้ะ
ฮะ
ทางเข้า
ผู้น้อยกับไข่น้อย
อืม
ผู้ใหญ่กับไข่ใหญ่
เออ ใส่ก็สิหาหม้อมาต้มอึ่งบ่เดี๋ยวนี้
อันเท่าใดก่อนเท่าใดนี่
ก้อนละ10 บาทจ้า 10 บาทเท่านั้นครับ
ใหญ่ค่ะ
อิหยัง ขายขนม
ขายขนมครับ
อ้าย
อ๋อคือดีแท้
ตัวน้อยกับอึ้งแม่อยู่จ้ากับแม่น้อยแม่ใหญ่คือคนเฮานี่แหละเนาะนาง
ขายขนมนะครับ
อืม มื้อนี้มีหยังแหน่ ของเรา
ของเฮา
โอ้กระปู
มีกระปูมีกระปนี่ค่ะพี่
เออ
มีกระปูแล้วก็มีแมงกินูนจ้ะมีเกียดแหง
โอ้แมงจีนูน แมงจีนูนเขียดแห้งกระปู
ค่ะ
อันนี้เขียดแห้ง
กระป๋อมจ้ะพี่
โอ้กระป๋อม
ถุงละ 80 บาทหนึงดอกอ้าย
ข้าม เออเอา
เออเฮามันก็โตบ่ใหญ่
ทางเขา ตลาดลานดอกจาน
จ้า ปลาคอก็มีได้
ปลาค่อก็มี อึ่งก็มี แต่ว่ามื้อนี้อาจสิบ่คือมื้อวานมื้อวานหลายแรง
กบหน้าจ้ะ
แห้งตะข้อนี่
บรรยากาศ ทางเขา ตลาดลานดอกจานข้าวจี่ มื้อนี้ข้าวจี่มีพร้อมเลยแต่ว่าบ่ทันได้เอา เดี๋ยวเบิ่งทางในก่อน เอ้า อึ่งยังมีกันอยู่ตัวนี้ อึ่งโอ้ตัวนี้อึ่งไข่พี่น้อง
ไข่จ้ะ
ไข่ตัวนี้
จะไข่ล้วนๆเลย
โอ้ อึ่งเผาอึ่งไข่ตัวนี้ก็ไข่ส่วนตัวนี้ก็ไข่ตัวนี้ โอ้วันจันทร์มื้อนี้ ยังมีอยู่ มาเด้อกินข้าว เอ้าคือมีอึ่งมื้อนี้
ค่ะ
มื้อนี้ขายอึ่งนำบ่
อึ้งค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ยอึ่งลาย
140ค่ะ
อึ่งลายอึ่งของอ้ายโอ้ยมันคือบ่ชัดโอ้ชัดล่ะ อึ่งลายอึ่งหวาย อึ่งไข่ อิหยังนี่ บักจองเดะนี่
แม่นค่ะ
โอ้บักจองแมงแคง ขนมปังไว้ขนมนางเล็บก็มี มื้อนี้คือเว้าถูกครับอึ่งถุงละ100
ถุงละร้อยละร้อย
โอ้อึ่งลาย อึ่งลายอึ่งลาย
ได้อึ่งเผา
อึ่งลายอึ่งเผาอึ่งหวาย
อันยิง
อึ่งยังพอมีอยู่เด้อพี่น้อง
หรือบ่ต้อง
ก็สิยังแหน่อยู่แต่คันช้าก็สิเบิดคือว่าแหละ มื้อนี้ยังพอมีอยู่เด้อครับ อึ่ง โอ้เกลี้ยงแฮงดอกแค นั่นไผว่าบ่มีดอกแคมีจบเจือถุงละจักบาทล่ะครับเนี่ย
10 บาทจ้า
<chuckles> 10 บาท เออๆๆเอาถุงหนึ่ง เออ อู้หน่อไม้เห็ด บักม่วง ผักหวาน เออคันอึ่งๆๆ เอ้าแม่ค้าก็กำลังกินข้าว โอ้ยอึ่งยัง โอ้อึ่งรวมบ่แนวนี้ อึ่งเด้อครับโอ้มันชัดเนี่ยเอ้ยอึ่งยังพอมีอยู่เด้อครับพี่น้อง อึ่งครับ โอ้ตัวนี้แฮ่ง กะละมังว้าดปีนท้องอยู่ก็มีตอนนี้ โอ้ อึ่งลายอึ่งหวาย ตลาดลานดอกจานเขมราฐ บรรยากาศมื้อนี้ วันจันทร์ ตัวนี้คือสิแม่นอึ่งไข่เนาะ อึ่งไข่อึ่งไข่ เอาแม่ค้ารับ
ค่ะถุงค่ะ
<chuckles> อึ่งไข่ไข่
บอกเขาลูกอะไรตัว
เออเพิ่นขายโลเท่าใดล่ะบุ
โลละ400
ยัง400อยู่เนาะ โอ้ก็ไข่เนาะโอ้ย
นาย นาย
อึ่งอ่าง ตลาดลานดอกจานเอ้าแม่ค้าตื่นแล้ว
ภาษาสร้างให้เพื่อน
<chuckles> แม่ค้าหลับจั่งหั้น เนี่ย อึ่ง ป๊าดหลายเว้ย ตลาดลานดอกจานตอนนี้ อึ่งไข่ไข่อึ่งลายอึ่งหวาย
ถุงละ80 บาทจ้ะ
โอ้ตัวนี้ก็อึ่งลาย
สองถุงอร่อย50
ถุงละ80 2ถุง150
จ้ะไข่อยู่ด้วยค่ะ
เออไข่ไข่ น่องงัวสมองงัว ปลาแดกปลาร้าอิหยังน่องงัว
หัวสมองหัวจ้ะใหม่ๆจ้ะเป็นร่อนๆอยู่จ้ะสมอง
น่องงัวสมองงัว
วัวน้อง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
มะม่วงหิมพานต์ <chuckles>
อบอันนี้คือเราอบใหม่สด
อบใหม่ๆบ่
เพิ่งจะอบเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งจะเสร็จเพิ่งจะทำเสร็จนะคะ
ถุงละ 50 บาท มะม่วงหิมพานต์มีเหรียญเก่าเหรียญใหม่ รับซื้อ
แม่นครับ แม่งเก่า
รับซื้อแล้วก็
ขายน้ำ
ขายนำบูชานำพระ
ครับ
เข้ากรอบนำบ่ครับ
เขากอกผ้าน้ำครับ
เข้ากรอบพระ
แม่น
ก็ตลาดลานดอกจานมาได้เด้อครับคันมี พระมีหยังสิมาเข้ากรอบก็มาใช้บริการเพิ่นได้โอ้แม่ค้านี่ก็คักขนาดเลยนั่งห้อยขาเลย โอ้ยเป็นจั่งใดลูกขายดีบ่โอ้ตัวนี้แฮ่งอึ่งไข่ <laughs> ป๊าด อึ่งไข่ๆแต่ก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะคันมาช้าก็เบิดคือว่าล่ะ
ไข่ทุกโตครับ
เออ อึ่งไข่อึ่งไข่อึ่งลาย อึ่งลายก็สิเบิดล่ะ บรรยากาศตลาดลานดอกจานมื้อนี้อึ่งก็ยังพอมีอยู่ อึ่งไข่ไข่ อึ่งก็ยังมีหลายอยู่ ไปเจ้าใดก็อึ่งอึ่งอึ่ง อึ่งเพิ่นเชื่องไว้อยู่ทางใต้เด้อพี่น้องเด้อเจ้าโอ้ ผักสดๆ ผักสด หน่อไม้
อึ่งเราเหลือแต่ว่าอันนี้แต่ว่านี่ก็โลละ150แต่ว่านี่ก็โล
แต่คันว่าอึ่งไข่ก็ยัง400อยู่คือเก่าเด้อล่ะ คันอึ่งรวมก็สิถูกลงแหน่ แต่ว่าอึ่งลายนี่ถุงละ80 2ถุง150อึ่งลายอึ่งลาย ก็สิถูกลงโอ้ยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งน้ำมิ้ม มิ้นครับ อึ่ง มื้อนี้พามาเบิ่งอึ่งบรรยากาศ ตลาดลานดอกจาน วันจันทร์โอ้วันที่เท่าใดบุล่ะก็ลืม เอาแต่ว่าวันจันทร์เนาะ ป๊าดอึ่งลาย อึ่งลายอึ่งลาย อันนี้ก็ปลาอีตุ ปลาอีตุ ปลา
ได้หลายอยู่เนาะ
โอ้ยบ่แม่นน้อยบ่แม่นน้อยเด้อหลายอยู่ เจ้าละเล็กละน้อยคันหลายเจ้าก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ตัวน้อย
อยากได้ไข่ๆก็เลือกเอา
แม่
อึ่ง
ตัวน้อยตัวนี้มีไข่อยู่ได้เด้อ
7 ขีด
เอาอีกขีดนึง
อืม
แล้วโตขีด ยายเมื่อนี่ต้มหรือเด้อยายเด้อ
เอาอีกตัวหนึงนะเอาลำลอย
เอาบ่
สองโตหล่น
โทษเด้อ
เกินนี้ได้เกิน
แต่แม่สมองว่ามาใหม่ๆ
เลือกให้จะเลือกกิน
เลือกครับ150ครับ
บ่ไม่เลือกก็บ่เป็น
ปลาก็มีเด้อปลา
เป็นไก่เพิ่นเลือกให้ตัวใหญ่ๆอ้วนๆว่าซั่น
ปลาสดปลาหยังก็มี หน่อไม้หน่อมี
อยู่ไก่มันหักบ่หลาย
ผักกระเฉด ผักขะแยง ปลาแห้ง อึ่งแห้ง ตัวนี้ปลาสดอยู่ ปลาสดเด้เพิ่นใส่ออก มีออกสีปลาสดเลยจักปลาหยังมันมั่ว หม้องนี้ปลาสดเด้อปลาสดมีมื้อนี้
ค่ะนี่ละแบบ
โอ้ปลาสะอี ปลาสะอีเนาะลาบลาบลาบ
โลละ200ข้างบนโล250ข้างล่าง280ค่ะ
อ๋อ ปลาสด มื้อนี้มี
ถุงละ100ค่ะ โลหนึ่ง200
มื้อนี้บรรยากาศลานดอกจานมีปลาสด มามื้อนั้นบ่มีพี่น้องมื้อนี้มี แต่ว่ามื้ออื่นก็สิมีล่ะ
ค่ะโลละ100ค่ะปลาสุก
ปลา ปลาแห้ง อึ่ง ว้า มีซุเจ้าเด้อึ่งนี่ เจ้าใดแผงใดก็มีอึ่ง มาเลือกเอาโลดนะ เลือกแผงใดแม่ค้าผู้ใด เว้าถูกคอซื้อกันได้ต่อรองราคากันได้ครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นอึ่งแห้งให้แล้วนี่ อันนี้เฮ็ดเป็นของฝากลงกรุงเทพได้สบายเลย
แห้งก็แซ่บๆแต่มันใหม่
อึ่งแห้งใหม่ๆมันๆไข่ๆเด้เนาะ
140แม่ ถุงหนึ่งโลหนึ่ง
แมงแคง แมงแคงก็มีนะจ๊ะ หมากตอลัดก็มีนะจ๊ะ เออ ตอลัด อึ่งบรรยากาศมื้อนี้ ลานดอกจาน
ไปไล่อีหยังวะ
วันจันทร์
บ่แม่นไล่อีหยังวะมันผู้ใด
หนอนไหม
มันมาแต่ไส
แมง ไม้แมงแคง แมงต่างๆ จักซื้อหยังแหน่ดอกให้เบิ่งบรรยากาศไปเอา คันมาก็แวะซื้อถามราคา